วิหารเก่า เป็นโบสถ์อุดไง วัดนี้ก็สร้างมาตั้งสมัยหลวงพ่อเรื่องอะเราเป็นเด็กวัดที่นี่แหละเคยอยู่ที่นี่เรียนที่นี่แหละ ก็ตั้งสมัยพ.ศ. 500กว่า วิหารเก่า เป็นโบสถ์อุดไงตอนที่หลวงตาอยู่ตอนเด็กนั่นก็ยังไม่ได้มีนะเขาไม่ได้เปิดนะปล่อยล้างเป็นทึบไปอะไรเงี้ยมาเป็นต้นมีต้นละมุดต้นอะไรโค่นไปหมดแล้วมันก็ตายบ้างอะไรบ้างโค่นบ้าง เหลือ3ต้นน่ะเป็น100 ปีเลย แต่โบสถ์นี้มาสร้างพ.ศ. 010ไงประมาณ400กว่าเป็นโบสถ์อุดด้วยเขาเรียกมหาอุดปลุกเสกอะไรเงี้ยโบสถ์นี้หายากไม่มีน้อยไม่ค่อยมีมหาอุดหายาก เรียนป.4 ไม่ก่อนฝั่งหนูก็เรียนฝั่งนี้นี่หมดเลยรุ่นนั้นปมีเป็นป.7 ไงครูสอนพระไม่มีพระไม่ได้สอนเลย แล้วเรียนตอนใหม่ก็มีเด็กๆพวกปตรงปเตรียมก็มีพวกกระดงกระดานดำอะไรเงี้ยนะมันก็มีเรียนมันก็เรียนแบบธรรมดานี่แหละ หลวงพ่อเรื่องสร้างชื่อหลวงพ่อเรื่องวงวิจารณ์ไง นางคุณท่านวงวิจารณ์หลวงพ่อเรื่องบอก แต่ตอนนั้นสมัยก่อนก็เนี่ยพระตักบาตรการน้องการน้ำใช่ไหมแต่ก่อนไม่มีหรอกที่วัดมันไม่มีมีเรือมีแต่ว่าอยู่สองลำผุไปแล้ว มีตอนที่หลวงตาบวชนั้นพ.ศ. 15ก็มาทำนี่ผมปรุงใหม่พ.ศ. 22มั้งมาสร้างใหม่ก่อนเป็นกุฏิเดียวไง ก็มีของเก่าก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก หมดแล้วมันก็ลอยหล่อไปทีละน้อยน้อย ก็ได้มีน้ำปลาดูดน้ำไปแล้วก็จ่ายลงมาข้างล่างใช้ในวัดนี่ ก็ ฝังไปทีละน้อยน้อยใช่ไหม ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายคิดว่าอะไรเราสะสมบุญมั่งดีกว่านะ ทางนี้มันทางที่ดีแล้วล่ะที่เราจะติดตัวไปได้ก็คือทางนี้ธรรมะเนี่ยถึงให้คนเราทำบุญไว้ทำทานไว้จะได้ดี ไม่ได้ในชาตินี้ก็ไปติดชาติหน้าก็ยังดี